กับสบายดีโมคูทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านเนาะสำหรับอีพีนี้ก็เดินทางมาฮอตอีพีที่4แล้วเนาะสำหรับอีพนี้เขาจะได้ให้ทุกท่านได้ไปหับชมภาพบรรยากาศต่างๆและการเลาะตลาดเพื่อซื้อของฝากของต้นก่อนจะไปหับชมเป็นฝากโมคูกดไลค์กดแชร์และกดติดตามซ่องของเขาซ่องอินด e ้มิวส์แชนทุกท่านกดแล้วบ่ขอให้ทุกท่านเข้าไปับชมได้ สำหรับอาภาพบรรยากาศที่ว่าเห็นอยู่ข้างกอนนี้เนาะแม่นอยู่ที่แหลมแมพ่พิมเนาะพวกเขาได้จอดผักโดดแล้วทางทีมงานของพวกเขาหรือไอ,นอ้น้องพวกเขาได้ลงถ่ายหูเก็บภาพบรรยากาศต่างๆเพื่อว่าให้ครูนะครับชมแต่ละคนก็นจะลงเลาะถ่ายหู แล้วก็เกียมาขึ้นรถเพื่อเดินทางต่อเข้าไปในเมืองพอมาหอดทางจะไปในเมืองนาะเขาก็ได้แวะทําทานอาหารอยู่ที่ห้านอาหารที่บ้านเพเนะบ้านเพทาาเหือบ้านเพซึ่งเขาจะได้แวะทําทานอาหารอยู่ที่ดังกล่าวเพื่อพาลงอีกข้างหนึ่ง ารต่างๆที่ว่าพวกเขาที่หาประทานน่ะส่วนใหญ่จะนิ่งไปกับจะเป็นอาหารทะเลจะพวกหอยพวกกนนะระนาปลาหมึกต่างๆที่ว่าคนเอามาหิดเป็นเมนูต่างๆเนาะปลาหมึกบ่อหอยบ่อที่ลบบที่ว่าจะ ดีวเอามาเป็นเมนูเนาะกุ้งปลาหมึกหอยตามภาพนี้เลยนะเจ้าให,หลังเฮาห้าประทานอาหารเันแล้วเน,ะนวาะเมนพวกเฮาก็จะได้เลาะเลาะซุมทะเลอีกเดือนนึง เพื่อว่าจะได้เก็บภาพง้มของบรรยากาศที่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายแล้วเนาะช่วงเวลาประมาณ1นึ่งโมงบ่ายโมงหรือสิบสามโมงตอนเที่ยงแล้วแต่ช่วงมือที่ว่าบรรยากาศที่ว่าเขาไปตอนนั้นก็แดดมันก็จะเป็นแดดมุกเทาแดดบดหน่อยนึงมันจะโบเป็นแดดจ้าบ้างเลยก็จะเห็นเป็นนี่นะน้ำทะเลเป็นโอเคเลยแหละแบบยางกระบห่อนเนาะมีลมว,วิวิวน้อยนึง แล้วก็พวกเขาก็จะได้เจบภาพบรรยากาศรวมซึ่งจุดจังกล่าวนี้ห่างจากกรุงเทพมหาคนครแมนประมาณ200กิโลเมตรเนาะที่ว่าเขาจะเดินทางต่ออีกเนาะอันนี้เป็นเป็นระว่างทางในการต้อนกลับไปพักที่กรุงเทพเนาะแม้นเขาจะได้เลาะตลาดก่อน เก็บภาพของน้ำเตลารบอนในตอนขาครับนะคือขีปนกรผ่านมาเป็นอ p พีดูอีพีสองอีสามเป็นเฮาไปนะยูที่หมู่บ้านไล่แผ่นดินเนาะนั่นเป็น EP พีที่หนึ่งเริ่มต้นเลยวันนี้เป็นขาครับเที่ยวเฮา,ากรับจากหมู่บ้านไล่แผ่นดินเนาะเราจะได้เลาะตามคอนเซ็ปต์การทัวของเฮาเนาะ

ที่ตรงลงเอาไหนไหไมก็อยากได้ไมเาตัดให้เราทำแบนสิเลาไ้งานคืออันนี้มันตรงก่องแล้วก็ทำให้เปนแบรนขอแนอ่ะเขาช่างใหม่น้อริจรมสอ้านจะเป็นตาห แค่บอสอร่อยวิดีโออารมน์อ <diction> <Portuguese> ิจฉาทางทีมงานผลมาซีมประมุย่างสดจากตลาดบ้านทีพวกเรากินเปบกันที่แหล้งกินเปบกันแล้วมาสักหน่อยนี่มีมีมีช่วงไงมีครับ เอาเนาะหลังจากที่ว่าเราได้เลาะตลาดมาเนาะแต่ละคนก็นเป็นเลาะซื้อเครื่องซื้อของแล้วกัน เลาะซิมอาหารของต้นของฝากจากนัร์จากนะตลาดบ้านเพเนะซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ตลาดบ้านเพเนะเป็นร้อยเสาเลยแต่ว่าจะเป็นเสาที่ว่าขาเจ้านาดใส่เห็นตลาดเนาะมาฮอดนี้ก็ถือว่าก็ขอขอบใจสำหรับครูคูที่ว่าได้ับชมขีปของเองกับ่มีมย่งหลายกับีิต่ภาพาารบรรยากาศต,ต่างๆที่ว่าเฮาได้เป็นย่างเลาะสรุปรวมมาให้เบิ่งตามที่ว่าได้เห็น โม้ขอบใจเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศอาอาหารว่าอาหารและของฝากของต้นดังกล่าวเนะาะขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรับชมคลิปใหม่ของพวกเราได้ที่ช่องอินเดอ n บิวเซสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน